สวัสดีครับ มีคนสอบถามผมนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะมี self esteem ที่ดีได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าในมุมมองของผมนะครับว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้ self esteem ของเรามันดี แล้วมันหมายความว่าอะไรไอ้คำว่า self esteem เนี่ยนะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คำว่า self esteem เนี่ยนะครับมันเป็นศัพท์เท่ๆอยู่คำหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่ ถ้าเราไปค้นในพจนานุกรมหรือว่า Google หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะได้ความหมายที่ว่ามันเป็นการที่เราเคารพตนเองนะครับ แต่แล้วมันแปลว่าอะไรคำว่าเคารพตนเองนะ มันหมายความว่าเรามีความมั่นใจนะครับ หรือเรารู้สึกว่าเราพอใจกับตัวเอง หรือยังไงกันแน่นะครับ เราเคารพมันหมายความว่าอะไรนะครับ เราต้องไหว้ตัวเองทุกวันอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่เชิงนะครับ จริงๆคำว่า self esteem ในความหมายที่ผมคิดนะฮะ มันคือการที่เราเข้าใจตัวเองในแบบที่เราเป็น รู้ว่าข้อดีของเราคืออะไร รู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไรนะครับ เราจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ได้อย่างไร และที่สำคัญคือเราต้องไม่โทษตัวเองนะครับ แปลว่าเรามองอะไรทุกอย่างตามความเป็นจริง เราเข้าใจในตัวตนนะครับนั้น เราถึงจะเริ่มพัฒนาตัวเองได้ หลังจากที่เราเข้าใจตัวเองได้อย่างดีแล้วนะครับ บางคนเนี่ยไปรู้สึกท้อแท้นะครับในทำไมเราถึงเกิดมาเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงไม่เก่งทำไมเราทำอะไรก็ไม่ดี พี่ชายเรามันทำอะไรมันก็เก่งไปหมดทำไมเราถึงไม่เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็จมดิ่งไปกับความคิดแบบนี้วนไปวนมาสุดท้ายแล้วเนี่ยคือก็ได้แค่ตัดพ้อแต่เราไม่ได้ทำตัวเองให้มันดีขึ้นเลยนะครับ พวกนี้ก็คือจะรู้สึกตัวเองมีปมด้อยตลอดเวลา เราก็ไม่รู้สึกว่าเราดีนะครับ การมี self esteem เนี่ยก็ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งคือบางคนเนี่ยก็สุดโต่งจนเกินไป คือกลายเป็นประเภทหลงตัวเองนะฮะหลงตัวเองหรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า narcissist นะครับหลงตัวเองเหมือนว่าข้าพเจ้าเนี่ยดีทุกอย่างเก่งทุกอย่างมีความมั่นใจทำอะไรก็ถูกทุกอย่างที่เราพูดออกไปเนี่ยมันถูกหมดเลยนะครับ ใครพูดอะไรมามันผิดหมดนะเราเนี่ยต้องมีแต่คนเคารพ เพราะว่าเราเป็นคนที่มันมั่นใจสูงนะครับ แบบนี้ไม่เรียกว่า self esteem ครับเขาเรียกว่าหลงตัวเองนะครับ ซึ่งหลายคนเผลอๆอาจจะเป็นคนหลงตัวเองโดยที่ไม่รู้ก็ได้นะครับ กูรูหลายๆคนเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นมานะครับ นี้อาจจะเจอเยอะที่สุดเลย กูรูเนี่ย มันจะเป็นคนที่มีโอกาสหลงตัวเองสูงที่สุด ไม่ใช่เขามี self esteem นะครับ เขามีความหลงตัวเองบางประเภทก็คือว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยมันเฮ้ยมันมีคนเริ่มมาฟังแฮะ คนเริ่มฟังเริ่มติดตามเยอะขึ้น เราก็เริ่มพูดอะไรที่มันออกนอกเหนือจากความเชี่ยวชาญตัวเองมากขึ้น แล้วบางทีมันเป็นความคำพูดที่มันไปขัดกับสิ่งที่มันควรจะเป็น แต่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มัน มันเท่อะมันพูดไปแล้วมันมีคนฟังนะครับมันมีน้ำหนัก เราพูดด้วยอารมณ์นะครับอย่างเช่นพูดว่าเฮ้ยหมอเขาเลี้ยงไข้หมอเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอกนะครับเรื่องนี้มันโอ้ความใหม่ล่าสุดหมอเขารู้แต่ในตำราเราเนี่ยรู้เรื่องดีที่สุดนะครับเราต้องทำแบบนี้กินอาหารเสริมตัวนี้มันถึงจะดีนะครับ นะครับแล้วบังเอิญการทำแบบนี้มันเป็นการทำให้คนบางคนเนี่ยหันมาสนใจหันมาชมหันมาฟัง เขาก็หันมาฟังมากขึ้นนะครับเหมือนกับบางครั้งนักการเมืองเนี่ยจริงๆข้างในไม่มีอะไรนะแต่พอพูดอะไรให้มัน โอ้โหมันเร้าอารมณ์หน่อยนะครับคนก็สนใจนะครับพูดอะไรที่มันไม่มีสีเทามีขาวมีดำแค่นี้นะครับไม่มีอะไรที่แบบว่ามันมีข้อดีข้อเสียของการทำวิธีนี้ไม่เขาจะบอกว่าทำแบบเนี้ยมันมีข้อดีแบบนี้จบเลยไม่ได้พูดว่าข้อเสียคืออะไรการพูดแบบนี้แบบฟันธง คนก็ชอบพอคนชอบปุ๊บเขาก็เริ่ม เฮ้ยสิ่งที่เราพูดมันดีฮะนะครับ แล้วก็หลงทางไปในทางนี้เรื่อยๆก็เลยทำให้กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจะมีโอกาสในการเป็นคนหลงตัวเองมากกว่าปกติเยอะเลยนะครับแล้วก็โอกาสที่ self esteem ของเขาจะมีได้เนี่ยมันไม่ได้เป็น self esteem จริงๆนะครับมันเป็นแค่การหลงตัวเองเท่านั้นเองนะครับนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเรายังหาข้อเสียของตัวเองไม่เจอนะแล้วสิ่งที่ทุกอย่างที่เราพูดออกไปนะครับแล้วเรารู้สึกว่าให้มันถูกทุกครั้งถูกตลอดเวลานะนั่นแหละครับเราอาจจะกำลังหลงตัวเองอยู่ก็ได้มันไม่ใช่ self esteem มันไม่ใช่การเคารพตัวเองมันไม่ใช่การมั่นใจในตัวเองนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแบบนี้ละเราต้องลองมามองว่าโอเคถ้าเราไม่ได้หลงตัวเองมากจนเกินไปนะเรายังพอเห็นข้อเสียของตัวเองนะ เราต้องลองมองตัวเองอย่างที่เราเป็นจริงๆนะครับ มองตัวเองอย่างที่เราเป็นจริงๆคืออะไร คือการที่ลองสมมุติว่า เราเป็นคนอื่นแล้วมามองพฤติการของเรานั่นแหละว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เราพูดแบบนี้เราคิดแบบนี้เนี่ยคนอื่นเขาจะเห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับลองกล้าด่าตัวเองสักบ้างหนึ่งนะฮะลองกล้าวิจารณ์ตัวเองบ้างนะครับการทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับมันจะทำให้เราได้ทบทวนตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เราทำที่เราคิดอยู่ทุกวันเนี่ยมันถูกจริงหรือเปล่าแฮะ มันถูกว่า มันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับบางอย่างเราอาจจะคิดไปเองทำไม บางทีเรารู้สึกว่า มันไม่มีคนคุยกับเราทำไมมันไม่ค่อยมีคนคบเรามันเป็นเพราะอะไรเราต้องลองไปดูจริงๆว่าเอ๊ะเราพูดอะไรที่ทำให้คนเขาไม่อยากจะฟังเราหรือเปล่านะครับ หรือบางทีมีคนเตือนเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเราไม่สนใจเขาหรือเปล่านะครับ เราลืมมองข้อเสียของตัวเองไปหรือเปล่านะครับเรื่องพวกนี้เราต้องพยายามเขียนข้อเสียของเราออกมาให้ได้นะครับส่วนคนอีกฝ่ายหนึ่งที่ตรงกันข้ามก็คือว่า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันทำอะไรก็ไม่ดีนะครับทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดชีวิตนี้ทำไมมันถึงเกิดมาแบบนี้นะครับ เราเรียนก็เรียนไม่เก่งทำงานหัวหน้าก็ไม่ชอบนะครับทำอะไรแล้วทำไมเพื่อนเราได้รับคำชมแล้วเราไม่ได้นะครับทั้งที่เราทำเต็มที่แล้วเรามันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเราได้แต่โทษตัวเองรู้สึกว่าตัวเองด้อยคุณค่านะครับไม่มีความสำเร็จอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นะครับ คนเหล่านี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ หาข้อดีของตัวเองแล้วเขียนมันออกมา ต้องหาให้ได้ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย จะไม่มีใครหรอกครับที่มีแต่ข้อดีโดยไม่มีข้อเสีย แล้วมันก็ไม่มีคนที่มีแต่ข้อเสียแล้วไม่มีข้อดี บอกไว้อย่างนี้เลยนะครับ บอกไว้อย่างนี้เลย แล้วมันจริงเสมอด้วยนะครับ ฆาตกรบางคนมันก็มีข้อดีครับ เราต้องหามันให้เจอ เช่นฆาตกรบางคนเนี่ย ถ้าเราไปดู เฮ้ย เขาอาจจะเป็นคนที่ข้อดีของเขาคือการเก่งการใช้อาวุธ เก่งการวางแผนฆ่าคน แต่มันเป็นความสามารถที่ไม่ควรเอาไปใช้ในทางที่ผิด ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ถูก มันก็กลายเป็นสิ่งที่ดีได้ นะครับ หรือคนที่เขาแบบเรียนไม่เก่งเลย ชาตินี้สอบตกตลอดนะครับ ต้องลอกเพื่อนนะฮะ ต้องลอกเพื่อน ต้องหาทางเอา อะไรก็ได้ทำให้เราสอบผ่าน มันมีข้อดีไหม เพราะว่ากลับบ้านไปแม่ก็ด่า เพื่อนก็ไม่ค่อยชอบหน้า เพราะมันขี้โกงนะครับ แต่มันสอบผ่านอะสอบผ่านเพราะว่ามันลอกเพื่อน ข้อดีของเขาคืออะไร ข้อดีของเขาก็คือว่ารู้ทักษะในการเอาตัวรอด ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันตรงไปตรงมาไม่ได้ ก็ต้องมีการซิกแซกเพื่อที่จะตัวเองรอด นั่นก็คือหนึ่งในเทคนิคการเอาตัวรอด มันก็เป็นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนว่าเราจะต้องใช้ข้อดีในทางที่มันสมควรจะต้องใช้ถูกกาลเทศะและถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เอาไปใช้ในทางที่ผิด แต่นั่นก็คือข้อดีอย่างหนึ่งของคนที่เขาดูเหมือนจะไม่มีข้อดี ถูกไหมครับ แล้วคนที่เขาดีอยู่แล้วก็ต้องหาข้อเสียของตัวเองให้เจอ เมื่อเรารู้ข้อดีข้อเสียของตัวเราเองอย่างความเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยการที่เราจะมี self esteem ได้นะครับ คือต้องไม่ให้ข้อดีข้อเสียของเรามาทำให้อารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันไม่ดี ฟังตรงนี้แล้วอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับ คืออะไรบ้าง ถ้าเรามองเห็นแต่ตัวเรามีแต่ข้อดี เช่น เฮ้ย ผมเป็นอาจารย์ที่ต่างประเทศนะ สอบมาที่นี่ได้มันมีสักกี่คนที่จะได้มาทำงานที่ Harvard แบบนี้นะ มันไม่มีหรอกนะครับ เราเก่ง เราทำงานอยู่ในหน่วยที่มันโหสุดยอด เราเจอเคสยากๆ เราก็วินิจฉัยได้ เราเนี่ยเก่งสุดยอดแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราเหลิงไปกับมัน เรารู้สึกว่าเราภูมิใจว่าเราเก่ง เฮ้ย มันดีเว้ย เฮ้ย มันสุดยอดเลย แล้วยังไงเราก็ต้องเก่งกว่าคนอื่น เราก็ต้องเอาชนะ เราต้องแบบมีแต่คนแย่กว่าเรา การที่เรามีความรู้สึกแบบนี้เนี่ย ที่มันเป็นความรู้สึกบวกมากจนเกินไป มันก็ทำให้เราเนี่ย เหลิงนะครับ โอกาสพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้มันก็ไม่มี self esteem ที่มีมันจะกลายไปเป็น narcissistic คือความหลงตัวเองนั่นแหละครับนะ มันก็ไม่ควรจะให้มีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้น หรืออีกในแง่หนึ่งถ้าเราเจอแต่ข้อเสียของเราที่เรา list ออกมาแล้วมันมีข้อเสียเช่นแบบ เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่า พูดอะไรแล้วไม่มีใครฟังเนี่ยไปพูดหน้าฉันแล้วมันพูดไม่ได้อะมันประหม่าเหลือเกิน แล้วก็รู้สึกท้อแท้นะครับ เพราะว่าพูดไปก็ไม่มีใครสนใจไม่อยากจะพูดไม่อยากอะไร ก็ต้องอย่าให้อารมณ์พวกนี้มันเป็นอารมณ์ในแง่ลบมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ดังนั้นถ้าเรามองอะไรเราต้องทำอารมณ์ให้มันกลางๆเข้าไว้นะครับ ถึงจะดี พอเราอารมณ์กลางๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า โอเค ทำยังไงให้มันดีขึ้น ทำยังไงถึงจะปกปิดจุดอ่อนของเราให้ได้ถมจุดอ่อนของเราให้ได้ทำให้เราดีขึ้นเก่งขึ้นได้นะครับ พอเราคิดไม่ออกเราก็อาจจะลองไปสอบถามคนอื่นดูนะครับเฮ้ยเพื่อน เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเราหนักใจนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะถามใครก็เลยอยากมาถามนายเนี่ยแหละถามดูซิว่าเฮ้ยที่เราทำแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเรามีปมด้อยตรงเนี้ยเราไม่รู้จะแก้ไงถ้าเป็นนายนายจะแก้ไงพอมีอะไรที่แนะนำได้ไหมนะครับอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะไปถามเพื่อนไปถามรุ่นพี่ถามครูบาอาจารย์หรือถามเจ้านายหรืออะไรก็ได้ขอเรียกเป็นการส่วนตัวเราไปคุยนะครับมันก็จะทำให้เรามีโอกาสพัฒนานะครับแล้วพอเราทำอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับคือ ประเมินตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ เทคนิคก็คือต้องประเมินตัวเองเรื่อยๆว่าเฮ้ยข้อดีข้อเสียของเราตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วไอ้ข้อเสียเราแก้ถึงไหนแล้วข้อดีเนี่ยเราทำให้มันดีต่อไปได้แค่ไหนแล้วนะครับทำอยู่เป็นประจำหมั่นคิดเรื่อยๆวนๆๆอย่างนี้เรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เรามีการซ่อมแซมตัวเองให้มันดีขึ้นตลอดเวลาแล้วการที่เราทำแบบนี้ได้ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เรามองตัวเองอย่างเป็นจริงมีความเคารพในตัวเองอย่างจริงๆแล้วถ้าเราแก้ไขจุดบกพร่องของเราได้เรื่อยๆมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจที่ว่าเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะ แล้วพอมันเป็นในภาวะแบบนี้แหละครับ ความมี self esteem หรือความเคารพตัวเองจริงๆอ่ะมันจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถสร้างได้แบบข้ามคืนนะไม่ใช่ว่าเราไปฟังไลฟ์โค้ชคนใดคนหนึ่งมาแล้ว โอ้ เปลี่ยนความคิด self esteem สูงขึ้นมาทันทีมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องใช้เวลาสร้างมันเป็นนิสัยมันเป็นพฤติกรรมที่เราต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมีการประเมินตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกเมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมันทำให้ตรงนี้ไม่ปกติเราก็ต้องรู้มีสติว่าเฮ้ยตอนนี้เราอารมณ์ไม่ปกตินะเรากำลังรู้สึกแย่รู้สึกดาวอยู่ดึงตัวเองขึ้นมา มีสติหยุดก่อนเมื่อกี้เราคิดอะไร เราแก้ไขได้นะ ถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่มีทางเริ่มวิธีการแก้ไขอะไรได้แต่อย่างใดแล้ว self esteem ของเราแทนที่มันจะดีขึ้นมันก็ลดลงนะครับงั้นเรามีสติแล้วดูซิว่าเอ้ย อารมณ์ของเราเนี่ยเช็คอารมณ์เราซิตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับข้อดีข้อเสียเราแก้ไปถึงไหนแล้วแล้วคอยหมั่นประเมินข้อดีข้อเสียของเราในหลายๆเรื่องนะครับทำเรื่อยๆแล้วสิ่งพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นเองนะครับนั้นนี่คือวิธีส่วนตัวที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะครับจริงๆผมไม่เคยใช้คำว่า self esteem กับตัวเองนะครับแต่ผมใช้การดูว่าคนอื่นเขามองเรายังไงนะครับถ้าคนอื่นที่เขาอยู่รอบตัวเรานะครับหรือคนที่เขาฟังเราพูดเนี่ยเขารู้สึกดีนะครับเขารู้สึกอยากอยู่ใกล้เขารู้สึกอยากจะมาปรึกษาเราเนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีคนเข้าหาเรานะมันมีคนปรึกษาเราจากที่แต่ก่อนเราไม่มีความสนใจในเรื่องของการให้คำปรึกษาแต่อย่างใดเราคิดแต่ตัวเองแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความเคารพตัวเองจนกระทั่งเราสามารถพัฒนาตัวเองเรามาได้ดีพอแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเข้าหาเราต้องการความช่วยเหลือและถ้าเราช่วยเหลือเขาเรื่อยๆนะครับมันก็จะส่งเสริมทำให้เรามี self esteem ที่ยิ่งสูงขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วเราก็คอยเช็คไม่ให้เราเหลิงไม่ให้เหมือนอินฟลูเอนเซอร์ทั่วๆไปไม่ให้เหมือนไลฟ์โค้ชทั่วไปที่บางคนเนี่ย พอตอนแรกดีๆนะไปสักพักหนึ่งเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นคนเหลิงคนเพี้ยนไปเลยเราต้องอย่าเป็นแบบนั้นนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะดูถูกตัวเองอ่ะแทนที่เราจะสร้าง self esteem ตัวเองกลับกลายให้ตัวเองเป็นคนหลงตัวเองอันนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยต้องระวังนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในภาวะยากลำบากแต่อย่างใดนะครับในร้ายมันมีดีในดีมันก็มีร้ายเสมอนะครับในแสงสว่างก็มีความมืดในความมืดมันก็มีแสงสว่างมันเป็นเช่นนี้มาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ความยุติธรรมเนี่ย แน่นอนว่า มันเป็นเรื่องที่ลำบากเพราะว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยทุกคนบอกว่าชีวิตนี้มันไม่ยุติธรรม แต่ความไม่ยุติธรรมนี้มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนถูกไหมครับ ความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนในเมื่อมันเกิดขึ้นกับทุกคนมันก็คือความยุติธรรมนั่นแหละครับทุกๆท่านเนี่ยเกิดมาเนี่ยอยู่ในภาวะที่มันแตกต่างกันนะครับแต่ละคนก็มี challenge หรือว่าอุปสรรคความท้าทายที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เท่าๆกันในทุกคนจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ดังนั้นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะแล้วก็มี self esteem ที่ดีได้นะครับเพียงแต่เราต้องรู้จักมองตัวเองให้ดีแล้วก็แก้ไขทำมันให้สำเร็จนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันนี้เท่านี้นะครับถ้าใครมีคำแนะนำอะไรหรือมีอะไรอยากจะเขียนอยากจะโพสต์ก็โพสต์มาได้นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ